สวัสดีครับผม เช่นเคยนะครับผมวันนี้มาตามหาผึ้งครับ ก็รังนี้ก็ สามอาทิตย์นี้แล้วนะฮะโอ้ตามไม่เจอที่ไหนได้ผมเดินลอดมันอยู่ครับผมแล้วมันข้างล่างมันมีอะไรบังอยู่ฮะ พอดีวันนี้ผมเลยขึ้นมาฝั่งชายบนเขาครับเลยหันไปลงไปเห็นโอ้โหโล่งๆไปดูรังครับผม นี่ครับ สูงเหมือนกันนะฮะ แล้วก็รกด้วยครับ นู่นครับอยู่นู่นครับรังผึ้ง โอ้ข้างบนรกครับ นี่ฮะเป็นเขานะครับผมแถวนี้ ผมผึ้งบ้านผมนี่ต้องเดินหาตามเขานะครับ นี่ครับ คราวก่อนนี่ผมเดินลอดใต้ทางนู้นนะต้นกอไผ่ไปทางนู้นนะ สามรอบสี่รอบไม่เจอครับผม มารอบนี้ผมขึ้นมาชายเขานะฮะ นี่ฮะ ขึ้นเขามา ก็เลยมองจากฝั่งบนก็เลยเห็นชัดนะฮะ เห็นแจ่มๆเลยครับ นี่ฮะมองใบดำเลย โอเคครับผมขออนุญาตทำครบกันครับ เดี๋ยวเจอกันบนต้นครับ ถึงนะครับผม โอ้พอได้แล้ว นี่ครับ มาวัดกันที่น้ำหวานแล้วนะฮะ โหรกครับผมกว่าจะขึ้นถึงรู้นะ โอ้โห เกือบถึงแล้วนะครับ โอเคครับผมเจอกันข้างบนครับ โอ้จบเลยครับผม โอ้โหขึ้นมาอย่างรกจบฮะ ประมาณสี่อาทิตย์ครับผมผมตามหาตามไม่เจอนะครับผมโอ้โหเสียดายฮะ แก่หมดเลยครับโอ้โหหัวน้ำใหญ่มาก ดูหัวน้ำครับผม ดูหัวน้ำฮะ นี่ครับหัวน้ำ ดูน้ำครับโอ้โหน้ำใหญ่มากครับ มีหกมีเจ็ดได้เลยนะครับผม โอ้โหอย่างใหญ่ครับรังก็ใหญ่ครับ โอ้น่าเสียดายครับผม เจอช้าไปครับ โอเคครับผม ไม่ไหวแล้วครับลงดีกว่า